วันนี้จะทำวุ้นมะพร้าวกะทิให้ภรรยากินครับ นางบอกว่าต้องใช้น้ำมะพร้าวจริงแล้วก็กะทิจริงเท่านั้น อ่ะก็ให้นางไปเฉาะมะพร้าวเลยครับ ผมเฉาะไม่เป็น ภรรยาบอกว่ามะพร้าวแก่มันเฉาะยากนะครับ อ่ะแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวใส่ในโถก่อนนะ ใช้สองลูกซื้อมะพร้าวอ่อนได้มะพร้าวทึนทึก เดี๋ยวเอาเนื้อไปทำขนมต่อได้เลย ก็จะใช้น้ำมะพร้าวสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ เพราะว่าผงวุ้นเหลือนิดเดียว นี่ก็เป็นหัวกะทิไปซื้อแบบสดๆมาให้เลย อ่ะแล้วก็ชั่งหัวกะทิใส่น้ำตาลไปประมาณนี้นะ แล้วก็ไปต้มกับน้ำมะพร้าวเมื่อกี้ของเรา ตอนต้มก็ใส่ผงวุ้นไปด้วยนะครับ คนไปเรื่อยๆให้น้ำเดือดก่อน วันนี้บรรยากาศดีนะครับ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่กะทิลงไป แล้วเราก็คนๆไป ส่วนภรรยาก็อยากได้เนื้อด้วยก็เลยไปขูดเอามะพร้าวทึนทึกของเรา นี่ครับพอวุ้นเราเสร็จแล้วเราก็เทใส่มะพร้าวทึนทึกของภรรยาเมื่อกี้ได้เลย ถ้าอยากให้มันเย็นเร็วก็ไปแช่น้ำอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นต่อ แช่ไว้เหิงเติบจนกว่ามันจะแข็ง เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าได้ที่หรือยัง เพราะว่านางบอกว่าหิวแล้วอยากกินแล้ว โอ้ดูสิทุกคนมันน่ากินมาก ภรรยาก็ไม่รอช้าเอาช้อนตักจิ้มไปเลยค่ะ แล้วนางก็กินอย่างอร่อยอร่อย ภรรยาบอกว่าอร่อยมาก ชอบมาก ดูสิทุกคนกินแบบนี้เลย เดี๋ยวผมไปตัดให้เป็นชิ้นสวยๆดีกว่า อ่าขอชิมกินมั่ง อร่อยจริงๆ